เยี่ยมไม่เน้นบวกเน้นลบ
มาเล่นอีกเกมเล่นอีกเกมเราอย่าท้อดิโอ้โหหมู่บ้านมาลาจันยังไม่เคยท้อเลย
เออกูไม่ท้อกูชิวๆอยู่แล้ว
มึงดูอย่างในจันหนวดเขี้ยวดิสัตว์
เออกูชิว
ชิวหน่อยชิวหน่อย เอาแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ๆบอกว่ามือถือเขาไม่แหลกแล้วว่าอย่างเงี้ย
กูคิดว่าเครื่องคิดเลข
กูฝึกไม่แรงแรงแรงกว่า
กูคิดว่าเครื่องกูคิดว่าเครื่องคิดเลขอะ
มันโคตรแหลกอะวันเนี้ย
เออ กูคิดว่าเครื่องคิดเลข
เนี่ยเกมอื่นไม่แหลกแหลกเกมกับศาสตร์ด้วยเนี่ย
<laughs> เครื่องคิดเลข
เนี่ยเนี่ย เนี่ย อืม
พอครับเราไม่ทำละ
แต่ไม่ใส่กัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เขาก็หาเนี่ยเรามาจำอยู่ในหัวกู เดี๋ยวจะออกไม่ได้
จะคำทำเหี้ยอะไร
เออกูตอบว่าจริงจังจริงจัง ตอบเจ้า
ออกได้แล้วเนาะ
ตอบตัวแล้ว
มาครับเราจริงจังเกมมิ่งกันดีกว่าครับทุกคน ไปฟาร์มทำไมไกลวะโอ้โห
กูจะไปฟาร์มไหนแล้วกูเล่นสู่กูอย่างเงี้ยปกติกูจะเล่นกูได้อย่างเงี้ยแหละ
คนกระจอกเขาเล่นกันแบบเนี้ย
นะ
คนกระจอกเขาเล่นกัน
กูก็ตอบไงกูไม่ได้บอกว่ากูตึงนี่
เออเออเออไม่เถียงมึงนะไอ้สัตว์ มือถือยิ่งเหมือนเครื่องคิดเลขอยู่
แต่มันสามารถได้แหละกูเพราะแบบนี้
แปลว่าไม่ได้ตึง
ใช่
แปลว่าไม่ได้ตึงนี่หว่า
เดี๋ยวก็ไม่ได้ตึงไง ก็แบบนี้เก็บของวงไปเรื่อยๆถ้าเจอคนก็บวก
แม่งไม่ตึงเลย ของจริงนี่เขาวิ่งไปตายแล้วให้เพื่อนชุบพรีเมียมเว้ย
เปลืองเลย เปลืองให้พอแค่พาเพื่อนอีก
มินิเวล คือเราจะจริงจังกันแล้วนะโอเค
เราขอจะสนามมาด้วย
มาเราจะจริงจังละถึงเสียงมึงจะดูเหมือนคนจมน้ำก็เถอะมา
เพื่อพูดอย่างนี้ดิ
<laughs> อย่าขำดิจุจุ
กูไม่ได้ขำ
ไม่ได้ขำเมื่อกี้อะไรวะ
กูแค่หัวเราะ
เฮ้ย
เริ่มหน่วงหน่วงกูทำไมกระตุกกระตุกแบบนี้
บอกอยู่ว่ามันเน็ตมันเป็นไงไม่รู้
นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ของเฮียไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์แล้ว ขนาดโทรศัพท์กระตุกเลยเฮีย
ร้องเพลงปลงใจให้กูฟังหน่อยดิ
โอ้ใจเด็กที่ตาที่ทุกสิ่งที่
เยี่ยไม่มันไม่ขำเหรอวะ
มีแล้วไอ้
ทำไมวะ
อยากทำไหม
เออ ไม่มี100ไหม
เดี๋ยวเรา
100อะเชนมีไหม
บอกว่ามี400ก็มาเอาสิพี่ชาย
ไม่มึงโคตรจมน้ำเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เฮียมึงแม่งชัดเจ๋วเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูไปให้ ไอ้เหี้ยพี่ใส่กูต้อง200โอ้
เชี่ยโง่
ดูยานะมันจะต้องวง
ผมไม่ได้โง่เหมือนคุณครับ
แต่วงไปเลยกูเล่นสูตรกูเองแหละ
ถ้ากูล่วงกลางอากาศมึงก็ชุบพรีเมียมกูด้วย
เดี๋ยวก็มี200ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงเอาไปไหนหมด
ก็ให้มึง200กูมี400อ่ะ
อ๋อเหรอเออเออว่ะ มึงว่าคลิปกูจะมีคนดูเปล่าวะ
มีมันมีอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะไม่มีคนกดไลค์ คนดูแม่งเกือบพันเลยมีคนกดไลค์อยู่9 คน กดจะไม่ขึ้นปีแล้วก็ปัดขาดไอ้เหี้ย
เออคลิปโง่เกิน
พี่โมกเด็กเจ๊ลงคลิปเหี้ยอะไรกันอย่างเงี้ย
<laughs> พวกเด็กเหี้ยลง ตลกไว้อะ เออ มึงลงคลิปเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ส่งคลิปอย่างเหี้ยเลย
<laughs>
เอาเหี้ยเหรอ
ตลกเด็กเหี้ยมึงว่ะไม่พวกมึงลงเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูตลกอันเนี้ย <laughs>
ไม่วงแรกมันแรงยังวะ เห็นกูลดเร็วชิบหายเลย
มึงไม่ลองปรงใจ
ไม่เกี่ยวเชี่ยเลย
เกี่ยวเด้
อ่ะขอกูพร้อมบวกแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
อย่าข่าวนี่เฮ้ย จัดเลยเพื่อยังเดี๋ยวลืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่ละวงเริ่มมาละเริ่มแรงละ
เฮ้ยคน แม่งยิงกู
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย มือถือกูแม่งเหมือนเครื่องยิงเล่นเลยกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
โอ้รถแบบ
<laughs>
โอ้กูขับรถเชี่ยอะไรของกูเนี่ย
ถามกูกูจะรู้เหรอ
แถวไหนไปตู้บ้างวะ ไกลเลยตู้
ชุบพรีเมียมนะ
ครับพี่ชาย
มึงไม่ชุบพรีเมียมนะ ถ้ามึงไม่ยุบพรีเมียมกูจะฆ่ามึง ปลงใจสักทีทุกสิ่งที่มี
มีเกิดไกลจังไรเหี้ย
นั่นดิ กูไปโดดตรงนี้ดีกว่าหอนาฬิกาเลย
ระวังคนไปนะไอ้เหี้ย
ใครสอน
แล้วก็ตายแล้วก็บอกลำบากเพื่อนมึง
เมื่อไหร่เราจะชนะบ้างวะ
เฮ้ยถ้าเราจริงจังก็ชนะอยู่แล้วเชื่อใจกูดิเชี่ย
โง่เงี้ยนะ
ฮะ
กูว่าไม่ชนะไหวอ่ะ
เออมึงเชื่อใจกูไว้เชี่ย ถ้าเราจริงจังชนะแน่นอน
โอเคมาจริงจัง ใส่ซาว ตึงตึง ตึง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 
มึงเชื่อตัวตึกตึกเนี่ยไป
ใส่ซาว ใส่ซาวไง ปุ้มปุ้มปุ้มจะแบบ
สาวโคตรเหี้ยเลย
ปุ้ม ซาวกูไง ฮึกหืมไงบัฟไง
สาวเนี่ยไอ้เหี้ยเลย พี่มันแบ่งยายผมเลย ก่อนอะไรเขาเนี่ย เป็นประเด็นที่ โอ้จะพามันไงเนี่ย โอ้กูตอบแล้วใครในรถมึงยังจีบเลย อยากจะ
ใส่
เอ้ย
เย้ย อย่าชวนขำดิ
คน ระวังเด้อ
ไม่เคยหวั่นครับไอ้น้อง
วะดูแถวทางติ้งทางที่
พี่ไปเอ้ยข้างบนนี่น้อง JM79 กู บึ้ง
แตก ยิงเลยอะไรอย่างงี้อะไรของ
<laughs>
ยิงเลย
เฮียมันเพิ่งเกิดเหมือนกันว่ะ
โอ้ พี่กูยิงแล้วเนี่ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยอะไรกูเลย ลงไปลงไป
<laughs>
ไหนวะไหนวะ วู้
บึ้ง
Team
เฮ้ย
ไป
Wipeout.
เฮ้ย มากระสุน M79 กูเหลือ
อย่าบอกนะเราจริงจังก็ไปเล่นได้
เฮ้ยมันก็เพิ่งเกิดเหมือนกันว่ะ
เออยังเกิดใหม่ทั้งคู่วะ เสียงตีเอ้ยเสียงคนยิง
มันยิงกูเนี่ย
ตรงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงรถตรงรถเรารถติด อุ้ย อ๋อฝั่งนี้อุ้ยบน เก็บบนโดน48ถอยได้ถอยนะพี่
กูจะไปยิง M79 ใส่มัน
โอ้ถอยได้ถอยเจ๊โคตรเข้าเลย
ข้างหน้ามันก็มีข้างล่างก็มี ลงมาช่วยหน่อย
ลงมาแล้วหลังมึง
ลงมายิงดิยิงดิ โอ้ไรน้องมาชุบพี่น้องมาชุบพี่
แม่งดู มาแล้วมาชุบกันแล้ว
ครับมันดูเพื่อนเชนครับ มือถือกูแม่งเหมือนเครื่องคิดเลขเลยเมื่อกี้
เนี่ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ป้อมไม่ล็อกไอ้เฉย หมุดได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
เหลือได้เว้ย
มึงลองคิดสภาพมุดแล้วติดดูดิ
เกมกากไอ้สัตว์
ไปชูพรีเมียม
ยายาหมดแล้วในสองกล่องสุดท้าย
ไปชูพรีเมียมไปชูพรีเมียมมึงเห็นตู้ไหมตู้เขียวอะตู้ม่วงตู้ม่วงไปชูพรีเมียมกูตรงนู้นเร็ว
มีคนไม่ใช่หรอวะ
สายมือไปดีไปเด้
มีคนในซาก ตัววงมาเลยพี่ ตัวยาเป็นระดอกกล้องคุย จะคุ้มไหมเนี่ย
ดันอยู่ เฮ้ยคนเข้าไปเลย เย็นชุบกูชุบกูอย่าเพิ่งดูของ เอาไป
ตุ๊กซี่เกมเชี่ย
งั้นแหละ งั้นแหละน้อง
เดี๋ยวลงไปตายนะไอ้ชั่ว
มันปล่อยโดนว่ะ
ปล่อยโดนกูโดนกู
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาเฮียมันเห็นกู มันเห็นกูจริงด้วย
โอ้ยเนี่ยชอบแต่หน้าเก่าจังวะ แตก
ชุบพรีเมียมมาคุมไหม
โอ้ยคุ้มเหี้ย อยู่ได้ไม่ถึง 9 นาทีมึงตาหายเลย
เฮียแรง แรงแม่งไม่ขึ้นสักที
กูขึ้น จะขึ้นไทยสี่แล้วเนี่ยเหลือมึงคนเดียวเนี่ย มึงจริงจังนี่มึงเสียติดตลกดิวะ
เอาอีกเกมเอาอีกเกมเอาอีกเกม